สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับบุญรอดฟาร์มแมลงค่ะนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำแมลงเศรษฐกิจตัวใหม่นะคะ ที่กำลังมาแรงแซงทางโค้งขึ้นมาเลยเนาะก็คือตั๊กแตนปาทังก้าค่ะ ตัวนี้เป็นปาทังก้าโมจีนไข่นะคะเนาะที่เอาไปตัดต่อพันธุกรรมมานะคะ มาให้เลี้ยงง่ายโตไวอ่ะจะเลี้ยงง่ายโตไวนะคะ เราต้องทำยังไงเนาะปัจจัยแรกคือหนึ่งเลยค่ะ เราต้องรู้วงจรชีวิตของตั๊กแตนแบบฉบับย่อฉบับคร่าวๆนะคะ ถ้ามีเวลาก็ศึกษาแบบเต็มที่ได้ค่ะ เราต้องรู้วงจรชีวิตเขาก่อนนะคะสองแหล่งที่มาของอาหารน้องค่ะนะคะ ทุกก่อนทุกทุกคนที่จะต้องเลี้ยงเลยอ่ะแนะนำให้เตรียมหาแหล่งที่มาของอาหารนะคะ ของน้องเนาะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมเราจะต้องมีแหล่งที่มาของอาหารนะคะ ต่อไปข้อสามค่ะ สถานที่ตั้งทำเลนะคะ และบรรยากาศค่ะเนาะเป็นสิ่งที่สำคัญต่อวงจรชีวิตแมลงทุกชนิดเลยนะคะ ที่ตั้งทำเลสภาพอากาศนะคะ ก็สำคัญนะคะสี่เรื่องง่ายๆเลยค่ะ การกำจัดศัตรูของตั๊กแตนนะคะสี่ข้อนะคะที่จะต้องมีในการเริ่มต้นในการเลี้ยงแมลงเลยนะคะ ทุกชนิดแล้วก็ในการเลี้ยงตั๊กแตนปลาทังก้าแมลงเศรษฐกิจตัวใหม่ด้วย แล้วก็ถ้าใครอยากรู้นะคะว่าเลี้ยงยังไงให้ได้เยอะๆทำไมขีดหนึ่งทำไมคนอื่นเขาเลี้ยงได้เยอะฉันเลี้ยงได้แค่นี้อ่ามันมีเทคนิคค่ะ เดี๋ยวรอติดตามใน อี พี ต่อไปนะคะ